ค่อยๆทำแล้วค่อยๆเปลี่ยน ท่านก็จะเปลี่ยนค่ะ อย่างเช่นสุภัตตานะคะ เจออย่างคุณยายนะคะ อารมณ์วีนมากสุภัตตาค่ะ การที่เราทำอะไรที่มาจากใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีของเรานั่นเองนะคะ ก็คือผู้สูงวัยเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าท่านจะก้าวร้าวอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่แบบว่า คืออดทนไม่ไหวกับผู้ป่วยนะคะกำลังใจนะคะกำลังใจสำคัญไม่ว่าจะป่วยเป็นอัลไซเมอร์หรือโรคอะไรต่างๆที่ท่านได้เจออยู่เนาะแต่อันนี้เรามาแนะนำในเคสที่ว่าผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ก็คือผู้สูงวัยที่ท่านเป็นอัลไซเมอร์คือท่านต้องการกำลังใจป่วยอัลไซเมอร์กันนะคะค่ะมีอะไรก็แบ่งปันสุภัตตาสุภัตตาก็จะแบ่งปันกับให้ท่านทานน้ำท่านอาจจะไม่ทานบางครั้งเราอยากให้ทานข้าวท่านก็ไม่ทานเพราะอะไรคะเพราะการหลงลืมในทางที่สมองไม่สั่งงานนั่นเองนะคะค่ะ สิ่งจึงไม่ควรคาดหวังที่จะเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราบอกหรือสอนอะไรท่านนะคะ ก็คือท่านหลงลืมไปแล้ว บางครั้งเราอยากนะคะการเป็นผู้ดูแลเราทำด้วยใจ แล้วเราก็ได้ใจกลับมานะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยนะคะ แม้แต่ญาติผู้ป่วยทุกคนก็เหมือนกันนะคะการเป็นผู้ดูแลเราทำด้วยใจ แล้วเราก็ได้ใจกลับมานะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยนะคะ แม้แต่ญาติผู้ป่วยทุกคนก็เหมือนกันนะคะ ดูถูกอันนี้คือผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ ดูแคลนหรือขบขันการปฏิบัติต่อผู้ป่วยโดยสงบและใจเย็นโดยบอกญาติผู้ป่วยนะคะ ทุกท่านเช่นกันนะคะไปค่ะดูแลผู้สูงวัยไปสุภัตตานะคะพิจารณาว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายนะคะ แม้จะดูเพี้ยนแปลกก็ควรผ่อนปลนให้กับผู้ป่วยให้ทำได้ นะคะก็คือเราต้องทำความเข้าใจตัวเราเองนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อได้ดูแลท่านได้อย่างดียิ่งนั่นเองนะคะ ก็คือ นะคะเองนะคะ ให้ความรักเราเราก็ให้ความรักท่านนะคะ ไม่ว่าจะเกิดโรคอะไรแล้วแต่กับผู้สูงวัยนะคะ เราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ การหลงลืมทำอะไรผิดพลาด จนมีพฤติกรรมที่อาการต่างๆ ที่ทำให้ญาติอาจจะให้ผู้ดูแลรู้สึกรำคาญนะคะ หรือ ไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่เราต้องเป็นผู้ที่อดทน ในเมื่อเราได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ควรจะทำหน้าที่ให้ตัวดีเนาะค่ะผู้ป่วยก็ต้องเองนะคะ ให้ความรักเราเราก็ให้ความรักท่านนะคะ ไม่ว่าจะเกิดโรคอะไรแล้วแต่กับผู้สูงวัยนะคะ เราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ค่ะการที่ไม่ดูแคลนผู้ป่วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับผู้ดูแลนะคะ บางคนนะคะเพื่อนๆนะคะเคยว่าบ้านไหนที่เราได้ไปเจอผู้สูงวัยนะคะ ที่เรา ที่เราจะไปดูแลท่านนะคะว่าท่านป่วยเป็นอะไรนะคะ ก็คือผู้สูงวัยที่ท่านเป็นอัลไซเมอร์ คือท่านต้องการกำลังใจ การศักดิ์ศรีไม่ต้องการให้ใครมาปฏิบัติตนเหมือนเด็กที่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะ การใช้คำพูดที่ไพเราะนะคะแล้วก็การสุภาพต่อที่แบบว่า คืออดทนไม่ไหวกับผู้ป่วยนะคะ แบ่งปันบทบาทหน้าที่ผู้ดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะเพื่อนๆค่ะหลายๆคนนะคะที่อาจจะไม่ทราบได้อัลไซเมอร์ที่ผู้ดูแลนะคะที่ได้ไปดูแลท่านเนาะเราก็ต้องควรที่จะทำความเข้าใจนะเข้าความ ดู คือยังไงที่แบบว่า คืออดทนไม่ไหวกับผู้ป่วยนะคะบางครั้งท่านอาจจะหลงลืมไปบ้างแต่ผู้ดูแลนะคะก็ควรจะใส่ใจนะคะว่าอ๋อท่านเป็นแบบนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมท่านแบบไหนนะคะแต่ค่ะการที่เราทำอะไรที่มาจากใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีของเรานั่นเองนะคะก็คือผู้สูงวัยเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าท่านจะก้าวร้าวอยู่ตลอดเวลานะคะบางท่านนะคะป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะวันนี้เราจะมาแบ่งปันการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไรนะคะให้เราอยู่คู่กันได้แล้วป่วยอัลไซเมอร์กันนะคะค่ะมีอะไรก็แบ่งปันสุภัตตาสุภัตตาก็จะแบ่งปันกับนะคะก็คือเราต้องทำความเข้าใจตัวเราเองนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อได้ดูแลท่านได้อย่างดียิ่งนั่นเองนะคะก็คือ นะคะดีแล้วใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันปรับจูนเข้ากันนี่เป็นการดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์กับผู้ดูแลเนาะว่าเราพาสวดมนต์นะคะพอนานๆเข้าเราทำด้วยใจนะคะคุณยายก็กลับมาเป็นผู้ดูแลเราจะควรทำอย่างไรกับท่านปฏิบัติตัวแบบไหนนะคะที่เราจะอยู่ร่วมกันได้นะคะไม่มีอะไรเกินความสามารถของผู้ดูแลเห็นไหมคะนิดๆหน่อยๆเราผู้ป่วยทำให้จิตใจหรือกับบรรยากาศที่ดีได้เป็นมิตรระหว่างผู้ป่วยกับผู้ดูแลนั่นเองนะคะหลักการดูแลที่ไม่เกิดความขัดแย้งกับผู้ป่วยพึ่ง ค่ะการที่ไม่ดูแคลนผู้ป่วยนะคะเป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับผู้ดูแลนะคะบางคนนะคะเพื่อนๆนะคะเคยนะคะก็คือเราต้องทำความเข้าใจตัวเราเองนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อได้ดูแลท่านได้อย่างดียิ่งนั่นเองนะคะก็คือ นะคะนี้เนาะเราก็จะพูดให้ท่านให้คำความเข้าใจระหว่างเรากับผู้ป่วยนั่นเองนะคะค่ะเมื่อใดนะคะถ้าท่านเกิดที่ตัวเราเองค่ะที่ค่ะก็คือผู้สูงวัยที่ท่านเป็นอัลไซเมอร์คือท่านต้องการกำลังใจป่วยอัลไซเมอร์กันนะคะค่ะมีอะไรก็แบ่งปันสุภัตตาสุภัตตาก็จะแบ่งปันกับว่าบ้านไหนที่เราได้ไปเจอผู้สูงวัยนะคะที่เรา ที่เราจะไปดูแลท่านนะคะว่าท่านป่วยเป็นอะไรนะคะผู้ดูแลเราจะควรทำอย่างไรกับท่านปฏิบัติตัวแบบไหนนะคะที่เราจะอยู่ร่วมกันได้นะคะไม่มีอะไรเกินความสามารถของผู้ดูแลเห็นไหมคะนิดๆหน่อยๆเราดีแล้วใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันปรับจูนเข้ากันนี่เป็นการดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์กับผู้ดูแลเนาะว่าเรา แบ่งปันบทบาทหน้าที่ผู้ดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะเพื่อนๆค่ะหลายๆคนนะคะที่อาจจะไม่ทราบได้ดีแล้วใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันปรับจูนเข้ากันนี่เป็นการดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์กับผู้ดูแลเนาะว่าเราไปให้ท่านทานน้ำท่านอาจจะไม่ทานบางครั้งเราอยากให้ทานข้าวท่านก็ไม่ทานเพราะอะไรคะเพราะการหลงลืมในทางที่สมองไม่สั่งงานนั่นเองนะคะค่ะดีแล้วใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันปรับจูนเข้ากันนี่เป็นการดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์กับผู้ดูแลเนาะว่าเราไปเนาะเราก็จะพูดให้ท่านให้คำปรับเข้าใจระหว่างเรากับผู้ป่วยนั่นเองนะคะค่ะเมื่อใดนะคะถ้าท่านเกิดที่ตัวเราเองค่ะที่การศักดิ์ศรีไม่ต้องการให้ใครมาปฏิบัติตนเหมือนเด็กที่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะการใช้คำพูดที่ไพเราะนะคะแล้วก็การสุภาพต่อใจเมื่อที่ผู้ดูแลนะคะที่ได้ไปดูแลท่านเนาะเราก็ต้องควรที่จะทำความเข้าใจนะเข้าความ ดู คือยังไงคนที่ดีได้ดีตรงไหนคือไม่ใช่ว่าดีแบบดีเวอร์นะคะก็คือท่านไม่เหวี่ยงไม่วีนคือท่านก็ทำให้ความไว้วางใจเรานั่นเองค่ะการที่เราทำอะไรที่มาจากใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีของเรานั่นเองนะคะก็คือผู้สูงวัยเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าท่านจะก้าวร้าวอยู่ตลอดเวลานะคะเองนะคะให้ความรักเราเราก็ให้ความรักท่านนะคะไม่ว่าจะเกิดโรคอะไรแล้วแต่กับผู้สูงวัยนะคะเราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่เราต้องเป็นผู้ที่อดทนในเมื่อเราได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ควรจะทำหน้าที่ให้ตัวดีเนาะค่ะผู้ป่วยก็ต้องให้การสนับสนุนให้กำลังใจทนไม่ได้กับสายตาที่ดีเนาะเราก็จะพูดให้ท่านให้คำปรับเข้าใจระหว่างเรากับผู้ป่วยนั่นเองนะคะค่ะเมื่อใดนะคะถ้าท่านเกิดที่ตัวเราเองค่ะบางท่านนะคะป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะวันนี้เราจะมาแบ่งปันการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไรนะคะให้เราอยู่คู่กันได้แล้วนะคะการเป็นผู้ดูแลเราทำด้วยใจแล้วเราก็ได้ใจกลับมานะคะไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยนะคะแม้แต่ญาติผู้ป่วยทุกคนก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่เราต้องเป็นผู้ที่อดทนในเมื่อเราได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ควรจะทำหน้าที่ให้ตัวดีเนาะค่ะผู้ป่วยก็ต้องพิจารณาว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายนะคะแม้จะดูเพี้ยนแปลกก็ควรผ่อนปลนให้กับผู้ป่วยให้ทำได้ ค่ะการที่ไม่ดูแคลนผู้ป่วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับผู้ดูแลนะคะ บางคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ เคยอย่างไรที่ท่านรักเราและเราก็รักท่านทุกสิ่งทุกอย่างเราทำมาด้วยใจเนาะก็ มา แบ่งปันกันนะคะ นะการดูแลผู้สูงวัยต้องเป็นงานของเราที่เราต้องใส่ใจใช่ไหมคะทำให้การสนับสนุนให้กำลังใจทน ไม่ได้กับสายตาที่ จึงไม่ควรที่จะให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ หรือที่สิ่งที่เราบอกนั่นเองนะคะค่ะผู้ป่วยต้องการสนับสนุนกายญาติผู้ป่วยก็ไว้วางใจเรา ผู้ป่วยเองก็ไว้วางใจเรานะคะค่ะเรามาแบ่งปันนะคะ สาระดีๆ กับผู้ดูแลผู้สูงวัย ในผู้ แบ่งปันบทบาทหน้าที่ผู้ดูแลผู้สูงวัยที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะเพื่อนๆค่ะหลายๆคนนะคะที่อาจจะไม่ทราบได้ดูถูกอันนี้คือผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ ดูแคลนหรือขบขันการปฏิบัติต่อผู้ป่วยโดยสงบและใจเย็นโดยบอกญาติผู้ป่วย